เนาะ คือจุดแม่นคักแท้ ได้ 83 มาติ
สิแม่นอันผัวยายแจ่มนั่นล่ะเฒ่า
ที่ว่าเราถืกเลขกันบ่
เออ ผัวยายแจ่ม
เขาเลยนำเลยติ แต่ว่ามาสิเอาเงินมาให้น้องซื้อขนมมาซั่นดอก นำหาบ่เห็น เอ้า
บ่ขึ้นบ่ถืกมือ
พากันมาแต่เช้า ว่าถ้าเพิ่นเลี้ยงควายอยู่หั่นว่าซั่น พระอุทิศว่าหั่นน่ะ
เดี๋ยวไปว่าพวกมันควายมันหยุดมันเกี่ยวหญ้ามันสิ
ว่าเลี้ยวเขามา เอ้า ควายเพิ่นอยู่นี่บ่แม่นเพิ่นอยู่นี่บ่เฒ่าว่าซั่นดอก
เขาแจกเขาไปหยัง หน้าเขาแจก
ก็ได้อยู่ดอก ก็ได้เลขรถเจ้าของหั่นล่ะจ้ะ
ของได้อยู่ก็เลยแวะมาถามลูกลองเบิ่งสินะ
แต่ว่ามาขอนำเพิ่น เพิ่นก็ให้ 75 เนาะ บัดล่าสุดเนาะ มันเพิ่นไปอยู่ทางหน้าพุ้นน่ะ
จักนำเขาเจ้าดอก บ่ได้ไป บ่ได้นั่น
ลูกเคยอยู่บ้านเสี่ยงสิ แต่ว่ามาถามก็เห็นเพิ่นเลี้ยงควายเขา
โอ้ จะมันอยู่สำบายเนาะจ้ะเนาะ
บรรยากาศ ผมอยากมาเบิ่ง ผมอยากมาเบิ่งวิถีชีวิต ผมอยากกันเฮ็ดวิถีอยู่นาคือกัน
สำบายคัก
ได้อยู่ บ่ได้ยินเสียง แซวๆ คือในบ้าน
ใช้อันเฮียนอันผู้เพิ่นขายอันนี้ขายบักแตงเนี่ย บ้านนา ให้บ้านนาเนี่ย ยายไทย ใช่หยัง
มาฮอดแล้วเด้อ เลี้ยงหัวหอม ทางนี้คือบ่มีนะ
มีจักตัวจากฝ่ายเพิ่น สามบ่
สี่
สี่พุ่นน่ะ
ออกลูกเบิด ยังว่ามาเห็นนั่น
แม่และลูก
แม่และลูกออกมาก็เอาว่าออกลูกเลย จังว่ามาเอา
ก็หมานแท้
ที่มันเป็นตัวเถิกตัวผู้
ควายก็เป็นราคาเด้อจ้าเดี๋ยวนี้
ก็เป็นในยามเจ้าของเลี้ยงมันเป็น
<laughs>
คือกันแล้วก็เลี้ยงหมู
ยามเจ้าของเลี้ยงบ่เป็น
ยามเจ้าของเลี้ยงมาหั่นนั่น หาผู้ที่ซื้อก็บ่มี มาขูดมาเอาลงเอาราคาก็ได้
นี่จะมาหาพ่อเฮา เพิ่นก็บอกว่าพ่อมีเห็ดนำโชคพุ่นเด้อ อยู่นี่ว่าซั่น จ้ะ บานเปิงเคืองอยู่พุ่นน่ะ
บ่ถือจักเทื่อเจ้าของอยู่นี่ก็ได้
พุ่นน่ะ เห็ดนำโชคว่าซั่น ก็ซั่นขอเลขในเด้อพ่อเด้อ เห็ดนำโชคพ่อนั่น พ่อบ่ขอให้พ่ออัน
เอาโลด หาเอาโลด ได้เลือกเอาโลด
ขอฝากเอฟซีเด้อพ่อเด้อ นำเห็ดเท่านี้ พ่อนั่นได้ผู้เดียวหลาย แบ่งปันลูกหลานแหน่ มาขอฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วนี่
แต่เจ้าของผู้เฝ้าอยู่นี่ยังบ่ได้อยู่
แม่พิมพ์เพิ่นกำลังขออยู่
แม่พิมพ์กำลังขอเลขนำเห็ดนำโชคค่ะ พ่อเพิ่นว่าขอเอาโลดว่าซั่น พ่อบ่บอกดอกว่าซั่น <laughs> พ่อย่านเลขพ่อเคลื่อนว่าซั่น เลยจะขอเอาเอง ปาด อันต้นบักม่วงบ้านเฮาก็มีเห็ดมันบัดนี้นะ บ่ได้สิเคยเห็น
เห็ดหลินจือ
โอ้ย
เออ จังหวะนี่ล่ะ กำลังลูบ
แม่พิมพ์กำลังสิขอนี่ล่ะพ่อ
พิมพ์เพิ่นคนมีเส้นเด้
สาธุเด้อ ลูกหลานมาขอ บอกให้เห็นตัวแดงๆ จึ่งครึ่ง เขาฝากแบ่งปันกันแน่ ให้เอฟซีเพิ่นถืกนะ ให้พ่อเฮาได้นำ
ดวงบ่มีก็บ่ได้
แม่พิมพ์อันขอเพิ่นจ้ะ
แม่พิมพ์เพิ่นกำลังขอ แล้วพ่อเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้า เฮาก็มา แล้วแวะมาอันถามพ่อเฮานี่ล่ะ
เอ้า เห็นอีหลีตัวละ
เจ้าของฝันเจ้าของเห็นก็สิใครอยู่ดอก
พออาทิตย์ เห็นอีหลีเป็น
ใช่ล่ะ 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 ใช่ล่ะ
เห็นเป็น 64 อีหลีจ้ะ
เนี่ย
ได้มือเลขออกซะก่อน
ลูบไปลูบมาเป็นเลข 4 นี่ นี่ นี่เป็นเลข 6 นี่ พออาทิตย์มาถ่ายเอา
ใช่ล่ะ
นี่ นี่ เห็นบ่ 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 นี่เลข 4 นี่เลข 6 แม่พิมพ์ว่านี่ 64 นี่ <laughs> เห็นบ่ ใกล้ๆ ซูมเข้าไปให้เอฟซีเบิ่งนำ
เบิ่งนำกันเด้อ
เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ เด้อ แม่พิมพ์ว่าเป็นเลข 6 ตัวนี้ นี่เป็นเลข 4 นี่แม่พิมพ์ว่านี่
เอา ได้ละล่ะ 64 แม่นละล่ะ 64
โอ้ย
คือโศกแต่เนาะบาดนี้เนาะ
โศก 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 โศก
นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ
เดี๋ยวแม่พิมพ์มีของมาต้อนเด้อจ้ะเด้อ พวงมาลัยดอกไม้งามๆ เด้อจ้ะเด้อ มาของให้เลยเด้อ โศกละจ้ะ เห็นอีหลี <laughs> เห็นนำโศกพ่อเฮา เอาพ่ออุทิศ แม่พิมพ์ก็อยู่นำเพิ่นนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
นี่ล่ะค่ะ มาหาพ่อเฮา พ่อเฮาว่า พ่อสิเอาผู้เดียวดอก เดี๋ยวอันขอเองโลดว่าซั่น <laughs> ก็เลยขอเอาเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าก็ดีใจอยู่เด้ พ่อเฮาบ่แพงเนาะ ขอเอาโลดว่าซั่น <laughs> พ่อเฮาเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะจ้ะ อยู่กับไฮ่กับนา เห็ดเพิ่นมาเกิดอยู่ต้นบักม่วง ว่าสิมาหาน้อง น้องมีเส้นนั่นละ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในบ้านว่าซั่น แม่พิมพ์ก็เลยได้มาเล่นนำพ่อเฮาเนาะ ว่าสิเอาเงินให้น้องซื้อขนม น้องบ่ออกมาซ้ำวันอาทิตย์ว่าซั่น โอ้ย
บ่ได้ทำงานราชการ
บ่ได้ทำงานราชการ บ่รู้เรื่อง <laughs> โชคกะหมานก็เลยว่าสิแวะมาเยี่ยมน้อง ถ้าน้องได้ต่องวดต่อหยังอะนะ ก็สิเอาเงินให้น้องซื้อขนมว่าซั่น เพราะที่ว่าคิดฮอดเนาะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเป็นคนซื่อนะ คนมีเส้น งวดสิมานี่ก็ขอให้โชคหมานนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่พิมพ์เห็นอยู่อัน เห็ดนำโชคพ่อเฮาเด้อ พ่อเฮาก็ขอได้อยู่เรื่อยๆ นั่นล่ะ แต่ว่าพ่อเป็นคนบ่ซื้อเลขว่าซั่น บาดนี้คันเห็นไปบอกนะเด้อพ่อเด้อ แม่พิมพ์จะซื้อเองดอก อยากได้อีหยังบัดก็สิเอามาต้อนตัว นี่ค่ะ งวด 16 ตุลาคม 64 เอา 64 พ.ศ. อันแม่พิมพ์เห็นอยู่อันนี้ เห็ดนำโชคกับ 64 คือกันเด้อค่ะ พระอุทิศกราบให้พร้อมเนาะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และอยากมีโชคเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาเสาะหาเนาะค่ะเนาะ อยากให้มีโชคมีลาภนำกัน แบ่งปันกันไปค่ะ ขอให้เอาโชคหมานนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ งวดสิมานี่เนาะ 16 ตุลาคม 64
ครับ อยู่หน้าผู้เพิ่นนั่นบอกเมื่อกี้นี่
อยู่หน้าอันน้องมีเส้น
เฮียนเพิ่นนั่นล่ะ
เฮียนน้องมีเส้น เฮียนพ่อเฒ่าเพิ่นนี่ล่ะค่ะ โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอโชคขอหมานอยู่นำเห็ดนำโชคพ่อเฮาเนาะมื้อนี้ พ่ออุทิศคือจั่งอันส่งสิอันปังอีกแท้เนาะ เลขออกวันเสาร์เด้อค่ะ เอฟซี แต่ว่ามันอยู่เทิงๆ พุ้นดอก แม่พิมพ์แหงนบ่ถึงดอก แต่ว่าถ่ายเบิ่งแล้วล่ะค่ะ เห็ดอยู่ต้นบักม่วงเด้อค่ะเด้อ มหัศจรรย์อยู่เด้อ อยู่ดีๆ ก็มาออกเปิงเคิงอยู่นี่ พ่อเฮาว่า ไปขายบ่แม่นสิได้เป็นหลายอยู่บัดนี้ พ่อเฮาแพงว่าซั่น บ่ไปขายบ่ไปหยัง เอาไว้นี่ล่ะค่ะ ขอให้โชคหมานนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ